Don't be scared, there ain't no ghost. I know you now. I promise you that there ain't no
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTuber DaybyDay ครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับ ไปที่สวนสุภัทราแลนด์ และเราจะไปทานทุเรียนบุฟเฟ่กันที่นั่นครับ ก็ถึงที่สวนสุภัทราแลนด์แล้วนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางมาก ก็คือตอนแรกนะครับ ใน Facebook ของทางสวนบอกว่าได้มีการจองเต็มหมดแล้วนะครับ ในช่วงเวลา period ที่ผมค้นหาอยู่ แต่ก็พบว่าทางสวนสุภัทราแลนด์ได้ประกาศรับเพิ่มอีก สามร้อย ท่านนะครับ ผมก็เลยโทรไปสอบถามดู ก็บอกว่ามาได้เลยนะครับ ก็มาซื้อตั๋วกันนะครับ ในราคา Walk in ท่านละ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ สวัสดีครับ จองไว้สองท่านชื่อพงษ์ครับ
ชื่อคุณพงษ์คนละหกร้อย
โทรมาเมื่อเช้า
คนละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทสำหรับสองท่าน
อันนี้ทุเรียน
แบ่งเป็นสามส่วนทุเรียนข้าวสวนและ
น้ำปั่น
น้ำปั่น
ทุเรียนไว้ให้ตรงจุดบุฟเฟ่ต์จ้ะแล้วก็เข้าสวนอันนี้ฉีดตอนขึ้นรถคันนี้เลย น้ำปั่นรับด้านข้างตรงนี้จ้ะจะรับตอนนี้หรือขากลับก็ได้
ครับ
จ้ะตรงจุดบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลาลูกค้านะคะ
ครับผม
แล้วก็ wristband อันนี้ติดที่ข้อมือไว้เลยจ้ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นรถได้เลย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปทานบุฟเฟ่ต์กัน ตั๋วแบ่งเป็นสามส่วนทุเรียน แล้วก็นั่งรถเข้าสวน แล้วก็น้ำปั่น เป็น Welcome Drink ครับ น้ำสลัด เย็นๆ ชื่นใจมาร้อนๆนะครับ
ลูกค้าที่จะไปสวนต่อผมจะพาไปข้ามไปทางโน้น ร้อยห้าสิบเก้าครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้มาก่อนบ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงประมาณเที่ยงครึ่ง ก็เป็นเวลามื้อเที่ยงพอดีนะครับ พอเราซื้อตั๋วเสร็จแล้ว เราก็ใส่ wristband แบบนี้นะครับ วันนี้เรามาแถวแถวสัตหีบ เราก็เลยได้ไอเดียว่า อุ๊ย มาอีกหน่อยนึงดีกว่า จะได้มาเที่ยวที่นี่ด้วย ยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ อันนี้คือ the first time เลยสำหรับสุภัทราแลนด์ ในรถมีเรา กับ driver เท่านั้นเอง
อ่าก็สวัสดีคุณลูกค้านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนผลไม้สุภัทราแลนด์ระยองนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวนสุภัทราของเรานะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ดูและชิมอิ่มคุณภาพนะครับที่ได้ทั้งปีเลยนะครับ อ่าสวนสุภัทราของเราก็จะมีพื้นที่อยู่ด้วยกันทั้งนะครับ ทั้งหมดนะครับแปดร้อยไร่นะครับอ่าก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสามร้อยห้าสิบไร่นะครับส่วนข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบไร่นะครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับ อ่าฝั่งนี้จะมีบุฟเฟ่ต์นะครับ มีคาเฟ่นะครับ อยู่คนละข้ามคลองกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ลูกค้าทานบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็สามารถเดินไปมาได้นะครับ อ่าที่นี่เราก็จะปลูกผลไม้นะครับ ยี่สิบห้า ชนิดนะครับ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันออกตลอดทั้งปีนะครับ เก็บเกี่ยวได้ทั้งปีเลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะครับ อันนี้จะเป็นลำไยนะครับ อันนี้เป็นลำไยพันธุ์อีดอนะครับ อ่า ตอนนี้ครับเป็นลูกเล็กๆอยู่นะครับ อ่า น่าจะได้ชิมกันประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้ ส่วนขวามือของเรานะครับ อันนี้เป็นมะเฟืองนะครับ มะเฟืองพันธุ์มาเลนะครับ ก็จะมีรสชาติหวานนะครับ วิตามินซีสูงนะครับ กินแล้วดีต่อสุขภาพนะครับ อันนี้ อันนี้เขาก็จะทำโครงเหล็กไว้นะครับ เพื่อบังคับให้มะเฟืองเป็นไม้เลื้อยนะครับ เพื่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อืม
ส่วนด้านซ้ายมือของเราจะเป็นดอกเฟื่องฟ้านะครับ ตรงนี้ก็มีโลโก้ของสวนนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ ส่วนขวามือของเราก็จะเป็นทุเรียนแปลงสาธิตนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ อายุสี่ปีนะครับ อันนี้เพิ่งจะมีลูกปีนี้ปีแรกนะครับ ลูกเขาก็เพิ่งจะตัดไปเมื่อวานนะครับ อันนี้ ส่วนหน้าของเราก็จะเป็น เอส อาร์ บี Healthcare Center นะครับ ศูนย์พยาบาลดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสปาออกซิเจนนะครับ ฟื้นฟูเซลล์และระบบออกซิเจนนะครับ อบในแคปซูลนะครับ แช่ในอ่างนะครับ ครั้งละ สามพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งคอร์ส สิบครั้ง สามหมื่น บาทนะครับ อันนี้ อันนี้มีที่เดียวในเมืองไทยนะครับ
ในอ่างมีออกซิเจนสูงเหรอครับ
ครับผม อันนี้จะช่วยในเรื่องระบบหมุนเวียนของเลือดนะครับ
และ อ๋อ
อ่า ปรับเซลล์ผิว เซลล์ร่างกายของเรานะครับ
ครั้งละเท่าไหร่ครับ
อ่า ครั้งละ สามพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งคอร์ส สิบครั้งนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ
อืมลดไป
อ่า ส่วนขวามือของเรานี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ก้านยาวนะครับ อันนี้
ในนี้มีที่พักไหมครับ
อ่า มี มีนะครับ มีบ้านหลังใหญ่นะครับ แล้วก็บ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวจะอยู่ฝั่ง สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ แต่อันนี้จะเป็นห้องนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขี่รถผ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ
ครับ
ส่วนขวามือของเรานะครับ อันนี้จะเป็นสละพันธุ์สุมาลีนะครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะจอดให้ลูกค้านะครับ ลงไปดูไปชิมกันก่อนนะครับ กินสดๆจากต้นได้เลยนะครับ อันนี้ ที่นี่ก็อากาศร่มรื่นนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ
อ๋อ นี่ไงที่เขาหมายไป
มันแดงแดง
เป็นลูกแดงแบบนี้นะครับ
อ๋อ โอเค
อันนี้แดงจะไม่ติดน้ำตาลนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอืม
อ่าถ้าสุกแล้วมันจะไม่ติดสีน้ำตาลเลยนะครับมันจะเป็นแดงออกดำๆแทนนะครับ
อันนี้คือ สุกกำลังทาน
อ่าใช่ครับหวานนะครับมัน
ถ้าดำคือเกินไป
ไม่ใช่นะครับถ้าดำนี่คือยังอ่อนอยู่นะครับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับมันยังอ่อนอยู่นะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
หมายผมเข้าใจผิดครับนึกว่า พอแดงแล้วก็มาดำอะไร
อ๋ออันนี้จะน้ำตาลก่อนนะครับน้ำตาลแล้วก็จะมาแดงนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกสุกนะครับมันก็จะแดงออกสีดำนะครับ
สามารถทิ้งได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าได้เลยครับ
เพราะมันก็คือปุ๋ย
เป็นปุ๋ยใช่ไหม
หวานไหมครับ
หวานครับ อร่อยครับ สดชื่น ปกติไม่ค่อยทานสลัด
แต่มีสองอย่างนะครับมันมีสละกับละกำนะครับ
มันจะหวานสดชื่น
ละกำนี่จะเปรี้ยวนะครับละกำ
อืม
อืมแล้วมันมันแยกกันยังไงครับเรา
อ่าละกำจะลูกเล็กกว่านี้นะครับ
สลัด อ๋อ
แต่ก็ลูกแบบเดียวกันเลยนะครับลูกเหมือนกันเลยแต่ลูกเล็กกว่านะครับ
อืม
อ่า แล้วเราก็บิดไปนะครับ อันนี้เนื้อมันแน่นนะครับมันก็เลยแกะยากนะครับ
คือเริ่มต้นจะเป็นเหมือนอย่างนี้
ใช่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้อายุประมาณ
อ๋อ
สามเดือนนะครับ สละนี่เก้าเดือนนะครับถึงจะเก็บลูกได้นะครับ
อืม
อืม
อันนี้จะเป็นรอยเขาผสมเกสรนะครับแล้วก็ออกมาเป็นสีแดงนะครับก็จะเอา
เราต้องช่วยเขาผสมหรือว่าเขาผสมได้เอง
อ่า เราต้องช่วยเขานะครับเราก็จะไปขูดเอาละอองเกสรตัวผู้นะครับ
อืม
มาผสมกับแป้งเด็กนะครับแล้วก็เอามาทาที่เกสรตัวเมียแบบนี้นะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับสองถึงสามครั้งนะครับ
อืม
อ่าแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับอ่าคราวนี้เขาก็จะออกมาเป็นลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ
เออ
อ่าพอลูกมาขนาดนี้นะครับเราก็มา ค่อยมาแคะเอานะครับลูกที่มันไม่สมบูรณ์นะครับออกไปนะครับอ่าจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะครับลูกเขาจะได้โตเต็มที่นะครับ
อ๋อคัด คัดออก
อันนี้ คือถามเป็นความรู้นะครับที่บ้านมีต้นทุเรียนน่ะ แล้วมันเพิ่งออกลูก เป็นปีแรกพอปีแรกร่วงหมดเลยปีที่สองเหลือหนึ่งลูกแล้วก็ในที่สุดก็ร่วงแล้วเราควรทำยังไงดีครับ
อ่า อันนี้ต้องอยู่ที่ปุ๋ยนะครับ
เหรอเขาขาดอาหารเขาก็เลยสละลูกทิ้ง
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าต้นยังไม่สมบูรณ์นะครับ
อ๋อ
บ้านพี่เอง
ปุ๋ยนี่ถ้ามีลูกแล้วนะครับช่วงเป็นลูกอยู่นะครับให้ใส่สูตรที่ตัวเลขเยอะที่สุดนะครับตัวท้ายสุดนะครับเหมือนอย่างสิบห้าไอ้สิบหก
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบห้าเลยนะครับอ่าก็คือตัวหลังนี้ต้องใส่เยอะๆนะครับ
ต้องเป็น K มากใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เอ็น พี เค ตัว K แล้วขั้วเหนียวมีจริงนะ
ครับผม
ที่ทำให้ขั้วเหนียวอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้
คือเขาบอกว่าจะทำให้ขั้วไม่หลุดง่าย วันนี้คือ ทำให้เรากินทุเรียนได้น้อยลงนะ
ไป แล้วก็ไป
ที่หน้าสวนได้เลยนะครับ ทุเรียนก็จะมีหลายแบบนะครับ บางคนกินไม่เหมือนกันนะครับ บางคนชอบหาบชอบเละนะครับ
ผมไม่ชอบเห่า แล้วก็ไม่ชอบเละแล้วก็ไม่ชอบ
นี่นะครับ ซ้ายมือนี่นะครับ บ้านพักนะครับวันนี้บ้านพักในสวนนะครับ นี่จะเป็นห้องนะครับ นี่เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ จะเป็นแบ่งออกเป็นห้องๆนะครับ ก็มีราคาเริ่มต้นที่สี่ร้อยนะครับ หลังสี่ร้อยนะครับ ก็จะมีห้องน้ำแยกอยู่ต่างหากนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นห้าร้อยขึ้นไปก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวห้องนะครับ
พักห้องละสองพันใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ สองพันสามพันนะครับ ครอบครัวนะครับ ครอบครัวนะครับ
ห้องมีเครื่องปรับอากาศไหมครับ
แล้วถ้าเขาพักเขามากินทุเรียนได้ไหม
มีครับมีแอร์ให้นะครับ ครับผม
ถ้าเขาพักเขามากินทุเรียนได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับ ต้องซื้อตั๋วเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ นึกว่ามีโปรแบบว่า
ไม่รวม ไม่ไม่มีแพ็กเกจ
ก็คืออยู่ใกล้อยู่ใกล้กว่าชาวบ้าน
อ่าอยู่ใกล้เฉยๆนะครับ ซ้ายมือของเรานี่ก็จะเป็นมังคุดนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็มังคุดเขาก็ทยอยเก็บทุกวันเลยนะครับ ก็จะใกล้จะหมดลูกแล้วนะครับ
แล้วลูกค้าจีนชอบมากไหมครับมีมาไหม
มีมาทุกวันนะครับจีนนี่มาวันละร้อยสองร้อยนะครับ มาแบบเป็นทัวร์นะครับ ทุกนะครับทุกท่องเที่ยวเขานะครับ มันจะมีโปรแกรมมาลงที่สวนเรานะครับ เขาก็จะ
ผู้สูงอายุ
บุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะครับก็สามารถเดินถ่ายรูปตรงนี้ได้ แต่ก็พยายามอย่าอยู่ใต้ต้นทุเรียน
อืม
ลูกเยอะๆนะครับเพราะทุเรียนมันหล่นได้นะครับเราไม่รู้นะว่ามันจะหล่นตอนไหนนะครับเราอาจจะทุบก็ได้นะ เรากินแล้วบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ครับของกินก็หลากหลายอย่างเลยนะครับ
ตรงนี้เหรอครับ
เราจะมีลูกชิ้นเย็นกินนะครับสลัดนะครับมีลูกชิ้นทอดนะครับมีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะครับ โดนัทก็มีนะที่นี่โดนัทเป็นโดนัททุเรียนกับโดนัทใบเตยนะครับ
น้องของ
สวัสดีค่ะ โต๊ะไหนว่างนั่งได้เลยค่ะลูกค้าทุกอย่างที่เห็นบุฟเฟ่ต์ทานได้หมดเลยนะคะทุเรียนหมูย่างส้มตำข้าวเหนียวค่ะลูกค้าลูกค้าเงาะมังคุดนะคะลูกค้านั่งตรงไหนก็ได้ค่ะโต๊ะไหนว่างนั่งได้เลยนะคะหาที่นั่งได้เลยค่ะ
บางทีเม็ดเล็กอาจจะดีกว่าเม็ดใหญ่นะครับ หอม อร่อย เนื้อดี
ยืน
เป็นครีมมันหวาน ไม่มีติดขม
ส่วนทางด้านซ้ายมือของเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นแคมปิ้งนะครับ ก็จะจัดกิจกรรมเฉพาะฤดูหนาวนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มากางเต็นท์ตั้งแคมป์กันที่นี่นะครับ มีนักร้องนักดนตรีนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อที่เพจได้เลยนะครับวันนี้รายละเอียดทุกอย่างก็อยู่ที่เพจนะครับ เราก็จะไปชมสวนกันต่ออีกนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งมะนาวนะครับให้ชิมนะครับ มีสมุนไพรนะครับให้ลองกันนะครับ ส่วนด้านหน้าซ้ายมือของเรานะครับ ตรงนี้เป็นสาธิตการเลี้ยงผึ้งนะครับ ก็จะมีน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้ชิมนะครับ น้ำผึ้งมะนาวนะครับ ตรงนี้ก็ชิมฟรีนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ลงไปดูไปชิมกันก่อนนะครับ รถก็จะจอดรออยู่ตรงนี้นะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับ
ดิฉันขอชิมบนรถ
ค่ะเดี๋ยวให้ดูว่าน้ำผึ้งของเรามายังไงนะคะ แต่แล้วข้างหน้ามีน้ำผึ้งผสมมะนาวให้ชิม อร่อยไหม
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายครับ มันจะไม่หยดลงพื้น และจะไม่รวมตัวกับน้ำ อืม
คือมะนาวน้ำนะคะมะนาวหนึ่งลูกน้ำผึ้งทอดนิ้วมือนะคะ
ค่ะหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อย่ามาคือตัวนี้แก้ไอแก้เจ็บคอ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ อันนั้นเกสรผึ้งค่ะเกสรก็มีนมผึ้งนมผึ้งก็หรือว่าตอนนี้คือเราไม่ค่อยหลับตรงนี้จะดีมากมันจะบำรุง
โอ้
ผู้ชายอันดับแรกก็คือผึ้งใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่
เพิ่งรู้
คือแล้ว
ว่า
รู้
เขย่า
ต้องกินมันจะร้อย
ว่ามันไม่รวมกับ
ค่ะเราร่อน
เปอร์เซ็นต์
น้ำ
ให้ดูว่า
เหมือนร่างกายเห็นไหมพวกน่าจะเวลาหนูเขา
แต่ไม่รู้ว่ามันจะกลาย
อ่าถ้ามีส่วน
กินกัน
เป็นรวง
ผสมค่ะมันก็
กินเนี่ย
มันไม่รู้
ละลาย
เพราะว่ายิ่ง
ว่ามันจะกลายเป็น
นี่คือของแท้เหรอ
กินก่อนนอนอ่ะบางทีเราเหนื่อยเพลียใช่ไหมกิน
ค่ะของแท้ค่ะถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้มันจะทำให้หลับสบายเช้าตื่นขึ้นมาจะทำให้เราไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วเป็น
เขาก็จะมีความเหนียวความเข้มข้นของเขานะคะ
ไม่ถ้าไม่กวนมันจะ
แผลไฟไหม้หรือว่าเป็นจุดมันไปทาได้ด้วย
กลายเป็นแบบเดิมต้องหมุน
กินวันละสองเวลา
ค่ะต้องแกว่ง
เห็นว่า
เช้ากับก่อนนอนกินของว่างๆจะดีมากเพราะกินของว่างๆมันจะได้ผลทุกอย่าง
นี่เป็นแล้ว
ถึงบอกว่าทำไมผู้ชายกินแล้วเป็นน้ำเชื้อของตัวผู้ด้วยไง
แก้วละหกสิบบาท น้ำผึ้งแท้นะครับ
และหากมันจะผู้ชายก็เลยรสชาติตัวนี้มันจะดีจริงๆกินได้นะจ๊ะ ใช่ค่าสิวด้วยค่าอาเซพวกนี้ได้ได้สิบสิบนะอันนี้ของหนึ่งถ้าไม่เอาของผมอ่ะลดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราสองที่มันจุดนี้นะ อันนี้
อันนี้คือเติมน้ำตาลเพิ่มเหรอ
น้ำผึ้งเติมน้ำผึ้งที่นี่จะไม่มีน้ำตาลผสมให้ เพราะถ้าเอาน้ำตาลผสมอะรสชาติมันจะไม่หอม น้ำผึ้งเพียวๆมะนาวแท้ๆ
ทำจากมะขามป้อมมะแว้งเกลือชะเอมเทศ
คอก็ได้ครับเดี๋ยวจะได้เย็นโล่งนั่งรถ
ชุ่มคอชื่นใจ
เย็นโล่งสบาย
เอาเลยครับ
เหมือนอมแฮกนะครับ
ทีเดียวเลยครับกึ๊บเลยครับ
จิบจิบดูก่อนครับเชิญเลยครับชุ่มคอชื่นใจ
ชิมแล้วเหมือนไม่ไม่อยากไม่น่ากินแต่เดี๋ยวกินอีกลองครับใส่มือครับ
มีความเป็นเหมือนขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิ
หรือจะทานอย่างนี้ก็ได้
แต่ไม่ใช่วาซาบิแบบนั้น มันจะมีหอมแล้วอมเปรี้ยวของมะขามป้อม
เป็นท่อนนะครับ
ด้วยความอ่าใช่เป็นเมนทอนเป็น
อันนั้นแค่เชื้อรา
เป็นชะเอมเทศเป็นสะระแหน่พวกนั้น
ส่วนนั้นจะเป็น ที่กับ
ครับ
ชุ่มชื่นให้ผิวนุ่มนะครับใช้ได้นะครับ
สมุนไพรที่ดีครับ
อันนี้เป็นสมุนไพรสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่
มันช่วยให้ระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยบรรเทาอาการที่ว่าเราปวดมากๆนอนไม่ได้เนี่ยให้นอนหลับสบายได้ เพราะส่วนใหญ่ใช้กับคนไข้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ แล้วแล้วแล้วก็ที่เป็น พวกเกาต์รูมาตอยด์เนี่ยจะปวดมากเนี่ยพอทานปั๊บจะนอนได้เพราะว่ามันจะซึมเข้าไปแล้วหลับ หลับ
ใครเคยดูหมอหลวงก็จะรู้เลย ทั้งหมดนี้คือมาจากหมอหลวง
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมสวนของเรานะครับ วันนี้ก็ต้องขอลูกค้าทุกท่านนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สุภัทราแลนด์ บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ ก็ทานทุเรียน ไปเยอะเลยเท่าที่จะทานได้อะนะครับ ก็มีอาหารอื่นๆอีก หลายอย่างมีส้มตำมีไก่ย่าง มีหมูปิ้งอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ทานเลยนะครับ มุ่งมั่นแต่ ความหวานนะครับ ก็อย่าลืมไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับ และห้ามทานกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะครับ แล้วคลิปหน้าจะไปที่ไหน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดี เพราะนี่คือ YouTuber DaybyDay ครับ